ายนามว่าฟินกำลังอั้นขี้ในคาบเรียนวิชาอนุภาควิทยาขณะอาจารย์กำลังสอนเรื่องจุดกำเนิดของแก๊สและแรงดันอย่างเข้มข้นโดยให้ความรู้ว่าบนโลกใบนี้มีแก๊สอยู่หลายพันล้านตัวซึ่งมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคน้อยมากดังนั้นเมื่อมันถูกปล่อยออกมาก็จะแพร่กระจายไปอยู่ทั่วทั้งภาชนะที่บรรจุทำให้มันเปลี่ยนแปลงไปตามขนาดและรูปร่างของภาชนะนั้นๆยกตัวอย่างเช่นในห้องแห่งนี้หากมีแก๊สตัวใดตัวหนึ่งหลุดออกมามันจะแพร่กระจายไปทั่วห้องตามสูตรที่ว่า P คือแรงดันของแก๊ส V หมายถึงความเร็วในการปลดปล่อยและ R คือค่าคงที่โดยขณะที่อาจารย์กำลังสอนนักเรียนอย่างจริงจังอยู่นั้นสาวคนหนึ่งที่กำลังตั้งใจฟังก็ได้เผลอเป่าหมากฝรั่งเป็นลูกโป่งจนแตกตัวส่งผลให้ฟินที่เจอสิ่งเร้าเหล่านี้ยิ่งทวีความปวดขี้มากขึ้นไปอีกและลมตดของเขาก็ใกล้จะแตกตัวออกมาจากช่องแคบเช่นกันแต่ด้วยความที่กลัวว่ามวลอนุภาคของแก๊สไข่เน่าจะโอบล้อมห้องเรียนแห่งนี้เขาจึงพยายามกลั้นมันอย่างสุดใจอาจารย์ที่สัมผัสได้ถึงความผิดปกติจึงได้เอ่ยถามฟินว่าสบายดีหรือไม่ทำไมทำหน้าตาหงุดหงิดแบบนั้นเธอไม่เข้าใจในสิ่งที่ครูสอนหรือเปล่าอย่างไรก็ตามก็คิดว่าการยัดเยียดชุดความรู้ใส่สมองเด็กมากเกินไปจึงอาจทำให้เกิดความเครียดก่อนปล่อยให้เหล่านักเรียนออกไปพักเพื่อผ่อนคลายห้านาทีฟินที่ได้ยินรู้สึกขอบคุณพระเจ้าที่ได้มอบโอกาสให้กับเขาก่อนปลีกตัวออกไปเข้าห้องน้ำในทันทีปากก็เอาแต่บอกว่าจริงๆแล้วฉันไม่ได้กลั้นตดเสมอไปเพราะทุกครั้งที่อยู่ตามลำพังฉันก็มักจะระเบิดมันออกมาแต่เนื่องจากการตดในที่สาธารณะถือเป็นเรื่องต้องห้ามทางสังคมและฉันก็ไม่ได้อยากถูกตราหน้าและล้อเลียนภายหลังว่าเป็นพวกสกปรกรวมไปถึงกลิ่นเน่าที่อาจทำให้ถูกเพื่อนๆรังเกียจเราได้เลวร้ายไปกว่านั้นคือหากสะเก็ดขี้ปลิวออกมาพร้อมกับลมตดและทำให้กางเกงชั้นในของฉันต้องเปียกชื้นนั่นจึงไม่ใช่เรื่องน่าเสี่ยงที่จะตดในที่สาธารณะเช่นกันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมฟินถึงเก็บความทรมานเพื่อมาปลดปล่อยในห้องน้ำโดยกล่าวคำแนะนำว่าสูตรสำเร็จของการขี้ขณะที่มีคนอื่นใช้งานร่วมกับเรานั่นก็คือต้องใช้เจลล้างมือหอมๆในการกลบกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ต่อมาคือการหนีบแก้มก้นซึ่งจะทำให้เกิดเสียงที่เบากว่าการบานหน้าตูดออกทั้งหมดและสิ่งสำคัญที่สุดคือห้ามปรบมือเพื่อกลบเสียงโดยเด็ดขาดเพราะนั่นคือการกระทำที่น่าอายและจะทำให้ถูกจับได้ว่าเรากำลังตดดังนั้นวิธีแก้คือกดชักโครกไปพร้อมกับการผายลมจะแนบเนียนกว่าแต่ประเด็นคือขณะฟินกดมันกลับพบว่าระบบสูบน้ำมีปัญหาประกอบกับมีชายสองคนได้เดินเข้ามาใช้งานพอดีทำให้ฟินตระหนักได้ว่าเขาใช้เวลาพูดพร่ำมากเกินไปหน่อยแทนที่จะรีบทำมันให้เสร็จๆอย่างไรก็ตามเมื่อมองลอดผ่านประตู เขาพบว่ามันคือรองเท้าของเพื่อนร่วมห้องที่กำลังพูดคุยกันอย่างเพลิดเพลินประเด็นคือทั้งคู่ใช้เวลาฉี่นานมากกว่าที่ควรจะเป็นทำให้ฟินต้องกลับสู่วังวนของการอั้นตดอีกครั้งความยากของมันคือเมื่อก้นได้จุ่มลงไปในโถชักโครกแล้วการอั้นตดขณะที่ตูดอ้าออกถือเป็นเรื่องยากที่สุดซ้ำอาจทำให้เกิดเสียงดังเป็นเท่าทวีคูณได้อีกด้วยแต่ผลสุดท้ายฟินก็ทำพลาดเผลอผายลมออกมาทีหนึ่งจึงกระแอมแก้เขินเพื่อกลบเสียงนั้นซึ่งก็ทำให้สองหนุ่มที่ยืนฉี่อยู่ไม่ทันรู้ตัวแต่กลับกันมวลอนุภาคที่ขยายตัวได้โชยไปเตะจมูกแทนทำให้ผู้สูดดมสัมผัสได้ถึงกลิ่นเน่าอย่างรวดเร็วเพราะตดประกอบด้วยก๊าซที่ไม่มีกลิ่นถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นไนโตรเจนไฮโดรเจนคาร์บอนไดออกไซด์มีเทนและออกซิเจนแต่สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ตัวที่ส่งผลเสียต่อจมูกแต่อย่างใดซึ่งกลิ่นที่ผู้สูดดมได้รับคือแก๊สเหม็นที่มีอยู่เพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นประกอบไปด้วยการสลายกรดแอมโมเนียและเอมีนต่างๆซึ่งจะส่งกลิ่นตุกลิ่นคาวและกลิ่นฉุนกรดคาร์บอลิกและกรดไขมันซึ่งจะส่งกลิ่นบูดกลิ่นเปรี้ยวจากการย่อยสลายคาร์โบไฮเดรตรวมไปถึงไขมันอินโดสกาโทหรือก็คือกลิ่นลูกเหม็นและกลิ่นขี้ที่เกิดจากการสลายกรดอะมิโนทริปโตฟานปิดท้ายด้วยไฮโดรเจนซัลไฟด์และก๊าซกำมะถันอื่นๆซึ่งจะส่งกลิ่นไข่เน่าและกลิ่นน้ำคลองจากการสลายกรดอะมิโนซิสเตอีนซึ่งตัวสุดท้ายเป็นสารที่จมูกของมนุษย์จับกลิ่นได้ไวมากและที่กล่าวมาทั้งหมดได้คลุกเคล้ารวมเป็นกลิ่นตดที่คละคลุ้งอยู่ในห้องน้ำตอนนี้อย่างไรก็ตามฟินยังคงกลั้นตดชุดต่อไปจนเหงื่อการไหลอาบหน้านิ้วจิกเกร็งที่แสดงให้เห็นถึงความทุกข์ทรมานรวมไปถึงสีหน้าไม่สู้ดีที่เป็นเชิงบอกว่าระเบิดปรมาณูลูกโตใกล้จะได้เวลาทะยานผ่านช่องแคบแล้วผลสุดท้ายฟินก็ตัดสินใจปล่อยวางและละทิ้งทุกสิ่งเพื่อความสุขของตัวเองเขาเลือกที่จะปล่อยลมออกจากก้นโดยไม่สนถึงความผิดชอบชั่วดีเพราะหากชั่งน้ำหนักให้ดีแล้วการปลดทุกข์และผายลมในห้องน้ำไม่ใช่เรื่องผิดและอาจกล่าวได้ว่าอยู่ในขอบข่ายของมารยาททางสังคมเนื่องจากเป็นสถานที่คู่ควรและเหมาะสมแก่การขับถ่ายแต่ผลจากการกระทำนั้นก็ทำให้ชายทั้งสองที่ยืนเยี่ยวถึงกับหยุดชะงักและเดินตรงเข้ามาหยุดอยู่ที่หน้าประตูสิ่งที่ทำให้ฟินถึงกับต้องแปลกใจนั่นก็เป็นเพราะว่าหนึ่งในนั้นได้ตดออกมาเป็นเสียงทักทายว่าสวัสดีมีใครอยู่ที่นั่นไหมรวมไปถึงยังตดลากยาวเป็นรูปประโยคว่าฉันชื่อเอสซันและข้างกันคือเพื่อนซี้ของฉันจากโรงเรียนประถมริโกแท้ที่จริงแล้วชายสองคนเคยประสบสถานการณ์เดียวกันกับฟินมาก่อนนั่นก็คือไม่กล้าตดในที่สาธารณะอย่างเปิดเผยแต่ท้ายที่สุดก็ก้าวข้ามความเขินอายตรงนั้นมาได้จนเรียนรู้ที่จะสื่อสารผ่านผู้ที่พูดภาษาเดียวกันซึ่งหลังจากฟินได้รับการปฏิบัติที่ตรงไปตรงมาคล้ายกับว่ามันได้ปลดล็อกความกล้าที่จะตดออกมาได้อย่างไม่เคอะเขินอีกต่อไป ส่งผลให้ฟินเดินออกมาจากห้องน้ำด้วยใบหน้าที่เปี่ยมไปด้วยความเข้มแข็งและตดออกมาอย่างไม่อายฟ้าดินแล้วปล่อยให้มวลอนุภาคทำหน้าที่ของมันตามธรรมชาติโดยไม่สนใจรูจมูกของผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาบริเวณนั้นก่อนกล่าวทักทายเพื่อนสองคนที่ช่วยเปลี่ยนแปลงให้เขากลายเป็นคนใหม่ซึ่งจำได้ดีผ่านรองเท้าสองคู่ที่พวกเขาสวมใส่ท้ายที่สุดฟินก็หลุดออกจากกรอบที่สังคมสร้างขึ้นและตดได้อย่างสบายใจโดยไม่ต้องเก็บกลั้นในทุกทรมานอีกต่อไปแล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ท้ายที่สุดหนังก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่าแม้ว่าการตดจะเป็นเรื่องธรรมชาติแต่การตดในที่สาธารณะนั้นถือเป็นเรื่องที่เสียมารยาทและไม่สมควรเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะในร้านอาหารที่ผู้คนกำลังทานข้าวอย่างเป็นสุขรวมไปถึงในลิฟต์ที่คับแคบและโอบอุ้มกลิ่นนั้นนี่คงอยู่ได้นานและหากคนที่ต้องดมตดเราไม่ใช่เพื่อนสนิทแต่เป็นคนแปลกหน้าที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนด้วยแล้วก็อาจสร้างความไม่พอใจแก่พวกเขาจนอาจกลายเป็นปัญหาใหญ่ได้ง่ายๆดังนั้นเราก็ควรที่จะผายลมในพื้นที่ส่วนตัวหรือสถานที่ที่จัดไว้เพื่อทำการนี้โดยเฉพาะเช่นห้องน้ำห้องนอนหรือแอบมาตดเงียบๆตามลำพังในมุมอับเพียงเท่านี้ก็จะมีแต่เราเท่านั้นที่สูดดมมันโดยไม่ต้องเดือดร้อนรูจมูกใคร